ผู้แบกน้ำมันก็แบกไปตั๊ว
เตรียมความฝันไว้เลยนะเอ้ย ฝันว่าจังได๋
บัดที่นี่ บัดที่นี่ โอ้ หัวมันคือได้กันแท้วะ หัวมันรอทางเข้าคือได้กันแท้เนี่ย ฮะ มาเอาหาวติ
อยากนอน
ยกได้บ่ล่ะฟัง
โอ้ เพิ่นนั่น เพิ่นสิหมานอยู่แล้วนี่เนาะ
กระทายเอากล่องใหญ่ๆ
แม่จ้อยคือนั่งมาคืนฮอดบ้านแท้ ฮะ
ฝันเนาะ
ฝันวะ ฝันเอาเลขวะน่ะ
นอน ก็ไปฝันมา
<laughs> ว่าแล้วนั่งกอดเขาอิงต้นไม้ว่าคืนฮอดผู้บ่าวตีสนอก
เออ บ่มีขี้กันขากไงเนาะ หาเจ้ากินขากว่าไป
ได้อยู่วะ
มา มากินข้าว
จ้อยฝันดีอยู่วะ
ข้าแต่เมียดอกซุ่ม
ข้าแต่เมีย
ข้าแต่เมีย
แต่ฝนตก
ผู้ใดขนาดว่าพ่อใหญ่ราตรีฝัน
นี่เด้
ไผฟ้า
เอ้า ก็
ไผว่า
ทางแบกละมันตัวว่าไปถามพ่อใหญ่ราตรีเด้อ เพิ่นฝันดีดีว่าซั่น
เดี๋ยว
ได้ตัวเลขดีว่าซั่น
ฝันดี
ได้ตัวเลขดีอยู่ แต่ว่า
ขึ้นเมียเพิ่นมานอนยิ้ม
มีแต่รางวัลใกล้เคียง
อายุบ่เซ็นลูกเซ็นเต้า นี่แม่นแม่นอยู่
นี่แม่นอยู่เหรอ
นี่แม่นแม่นอยู่ เลขบ่ถืกเส้นน่ะ
ใกล้เคียง
แต่รางวัลใกล้เคียงจริง
เอามื้อนี้ทันได้ออกจากเที่ยวบ่เนี่ย
ฝันดีอยู่นะ เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ปีนอนยิ้มมือๆ อยู่ไป
อ๋อ
สบายดีขึ้นกัน คนทั้งคนไปไทยเอาแน่
พี่น้องหัวมันยังไง
ใช่ เดี๋ยวไปเบิ่ง
เที่ยวพาใส่ไว้นั่น เที่ยวพาใส่
อันนี้ก็ไทแขกคือกันนี่ ไทแขกก็ผู้กู้อะ ผู้มากู้อีกเด้นี่ บ่มีส่วนร่วมกับเพิ่นนี่นี่ บ่มีผลประโยชน์หยัง
ไอ้ย่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ ไอ้เซฟเป็นพรีเซนเตอร์นะ ยกหัวมันโซ่แล้วอย่างนี้
เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งหัวมันนะครับ โอ้ หัวมันดีอยู่นะครับ หัวมันดี หัวมันดีนะครับนี่
สาวแหล่ไม่ใช่ออกก็คือสาวแหล่ทั้งเข้านี่ สาวแหล่เพิ่นมันอยากหัวยาวจังหน่อย
หัวยาวๆ เออ หัวดีนำผู้กู้ว่าซั่น บ่เกี่ยวกับผู้ปลูกเพิ่นว่า หัวดีนำผู้กู้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งที่เพิ่นฟันออกแล้วนะครับ ที่ตัดออกจากเหง้าแล้ว ว่าหัวเป็นจั่งใด โอ้ อันนี้เตรียมยกเด้อนะครับ อันนี้เตรียมยกแล้ว หัวมันรุ่นนี้ หัวมันรุ่นนี้ก็สิ โอ้ หัวดกนะครับ หัวดก หัวดกดีอยู่นะครับ นี่หัวดกดีอยู่นะครับ กองถี่นะครับ กองถี่นี่คือ คันกองถี่แล้วก็สิ แบบว่า มันบ่เปลืองเนื้อที่นะครับ แบบว่าบ่เปลืองเนื้อที่ หัวมันก็สิเป็นแบบนี้ โอ้ ตัวหัวใหญ่ๆ นะครับ นี่นะครับ อันนี้สวนมันนี่ สวนมันสวนนี่ที่กำลังขึ้นอยู่นี่เป็นของแม่บ้านของพ่อเฮงเองนะครับ เนี่ย กองถี่จัดเลยนะครับ หัวมันหนา หัวมันดี หัวใหญ่พร้อมนะครับ หัวพอดีพอดีนะครับเนี่ย กองถี่จัดเลย เขาเจ้าเริ่มสิยกขึ้นนะครับ กองถี่ หัวใหญ่กองถี่ครับ หมาน หมาน หมานงวดนี่รอดครับ โอ้ ซุมนี้ทันได้ตัดออกนะครับ นี่หัวมันนะครับ แต่ละกองนะครับ แต่กองใหญ่ๆ กองใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ เจ้านี่แปลงนี่นะครับ แปลงนี่ทั้งหมดก็สิอยู่ประมาณ 7 ไร่นะครับ แปลงนี้อยู่ประมาณ 7 ไร่ นี่นะครับ แปลงเดียวกันนะครับ นนทิยาก็เห็นว่าหัวมันดี หัวมันใหญ่ หัวมันงาม เพิ่นก็อยากได้ ป้าปาก็เลยไปเอาลำมันไว้ให้ นี่นะครับ สมัยนี้สำบาย สำบายครับ ใช้รถยกอย่างเดียว เดี๋ยวเบิ่งวิธียกนำกันนะครับ บ่ได้เอาไปอันเดียว เอาไปหลายอันตัวนี้ นี่คันคนหลายคนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับ สำบายคนนะครับ บ่ได้ลำบากคือเก่า แต่เก่าแบกเข่งมันนะครับ แบกเข่งมัน แบกสอบมัน ขึ้นใส่รถ ทุกมื้อนี่ยก ไปเทื่อละสามสี่ผา เนี่ย เอา ไปแฮงแท้ โอ้ย มีเชือกกระตุกนะครับ นี่นะครับ ไปรับเอาอยู่ เลขก็บ่ได้
ได้ครับ
ปานนั้นว่ามาเอา มาเอาเลข เพราะว่าฮอดแต่บ่ได้เลขพอตัว เอา มันก็งามอยู่แล้ว ทะเบียนเนาะ อยู่ไสก็มีตัวเลขเด้ ต้องฝันแหม ว่าแม่นบ่ล่ะ นี่หัวใหญ่หัวยาวนะครับ เงาหนึ่งเงาหนึ่งเป็นจั่งซี้นะครับ ถือว่าหัวดีนะครับ หัวดีนะครับ นี่ เนี่ย แต่ละเงาแต่ละหัว ที่จัดเลยนะครับ หัวใหญ่เอากล่อง บ่กี่เงาก็เป็นกล่องใหญ่ ฮะ
อ๋อ ครับ เป็นบอกที่มันหัวใหญ่เบิ่งไงเพิ่นๆ
หัวใหญ่
เพิ่นเบิ่งนำแน่ พูนมาเอาละมันก็ได้
<laughs> นี่เบิ่งครับ สิหัวใหญ่หัวดก หัวใหญ่หัวดกนะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่งนะครับ อันนี้ทางรถออก เนี่ย หัวสิดก หัวสิใหญ่ สิยาวดีนะครับ นี่หัวมันนะครับ นี่จั่งบ่ขาดทุนนะครับ คันปลูกมัน หัวใหญ่หัวเข่งอะไรจนมันแตกแบบนี้นะครับ นี่คือกันหมดนะครับ เบิ่งกองมัน อีกแปลงหนึ่งใกล้ๆ กันนี่ก็เป็นของญาติๆ อ้าว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็นำไปเผยแพร่นะครับ กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเด้อนะครับ กดติดตามไว้นะครับ หาเทื่อมีตัวเลขดีๆ เด็ดๆ พ่อเฮงก็สิลงให้เบิ่งนะครับ โชคหมาน อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ